สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีกระจายกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหนึ่งลูก หนึ่งร้อยหนึ่ง สองจุดสิบเอ็ด การหาผลลบโดยการตั้งลบมีกระมีการกระจายนะคะ เราเคยเรียนในเรื่องของการลบแบบใช้เส้นจำนวนไปแล้ว แบบใช้แผ่นจำนวนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็แบบตั้งลบแบบไม่มีกระจายไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาเรียนการตั้งลบแบบมีการกระจายนะคะ ทำไมเราต้องกระจาย เราจะกระจายก็ต่อเมื่อตัวตั้งนะคะ น้อยกว่าตัวลบนั่นเอง ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ การกระจายนี้เดี๋ยวครูพึ่งจะเรียกว่าการยืมนะลูกนะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ อ่ะดู ดูประโยคสัญลักษณ์นี้ที่เขาให้มาลูก สามร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อยสิบเก้า เท่ากับช่องว่างนะคะ อันนี้คือโจทย์ลูกนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ลบในหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ แต่คราวนี้ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงต้องกระจายจากหลักสิบไปหลักหน่วย อ่า กระจายยังไงนะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เห็นไหมคะ ห้า น้อยกว่าเก้า ห้าลบเก้าไม่ได้เพราะมันน้อยกว่าใช่ไหมลูก เราทำยังไง เราก็ไปยืมของหลักสิบมา ครูเพิ่งใช้คำว่ายืมนะลูก ยืมคือการกระจายนะคะ ยืมมาจากเดิมเป็นห้า ยืมมาสิบ เห็นไหมคะ ยืมมาหนึ่งสิบ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ สิบห้า เราก็เอาสิบห้าไปลบเก้าเลยนะคะ เอาสิบห้าไปลบเก้า เหลือหกนะคะ ตัวนี้สองในหลักสิบลูก โดนยืมไปแล้วหนึ่ง เห็นไหมคะ โดนยืมไปแล้วหนึ่ง ก็จะเหลือหนึ่งนะคะ ไม่เป็นสองแล้วนะ เหลือหนึ่งนะคะ อ่ะ ขั้นที่สอง ขั้นที่สองลูก ลบในหลักสิบเหมือนเดิมนะคะ หลักหน่วยลบไปแล้วนะคะ ลบถัดมาลบหลักสิบลูก หลักสิบ สองตัวนี้โดนยืมไปแล้วยืมไปหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะคะ จากเดิมมีอยู่สองสิบ โดนยืโดนยืมไปหนึ่งสิบ ก็เหลือหนึ่งสิบนะคะ คราวนี้หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะคะ ต่อมา ขั้นที่สาม ลบในหลักร้อยนะคะ หลักหน่วยลบไปแล้วลูก หลักสิบลบไปแล้ว หลักร้อยก็ลบเลยค่ะ สาม สามลบหนึ่งเหลือสองนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ คำตอบ สามร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อยสิบเก้า เท่ากับ สองร้อยหก นั้นคือคำตอบนะคะ อ่า สังเกตไหมคะว่า สังเกตไหมคะว่า อ่านี่ ตรงนี้ลูก สองร้อยหก บวก หนึ่งร้อยสิบเก้า ก็จะเท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า เหมือนกัน สองร้อยหก บวก หนึ่งร้อยสิบเก้า ก็เท่ากับตัวนี้ลูก อ่า นะคะ มันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ ต่อมาเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสอง ค่ะ หนึ่งร้อยสอง นะลูกนะ ดูประโยคสัญลักษณ์ อ่า หาผลลบประโยคสัญลักษณ์โจทย์ที่เขาให้มาลูก สองร้อยหกสิบสี่ ลบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับช่องว่างนะคะ อ่า ก็ทำตามขั้นตอนเลย ขั้นที่หนึ่ง ลบในหลักหน่วย นะคะ ลบในหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือตัวนี้ เนาะ เข้าใจแล้วเนาะ อ่า ลบหลักหน่วย สี่ ลบหนึ่ง เหลือสาม อ่า อันนี้ลบปกติไม่ต้องยืมนะคะ เพราะว่าเลขตัวตั้งมันมากกว่าตัวลบ นะคะ ก็ลบปกติ อ่า ขั้นที่สอง ลบในหลักสิบนะคะ ลบในหลักสิบลูก หกลบเก้าไม่ได้เห็นไหมคะ หกลบเก้าไม่ได้ ต้องไปยืม นี่ ยืมมาหนึ่ง ยืมมาหนึ่ง เดิมมีหกใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นสิบหก อ่า ดังนั้นเราก็เอาสิบหกมาลบเก้า ก็เหลือเจ็ดนะคะ ส่วนสองในหลักร้อยโดนยืมไปหนึ่งก็เหลือหนึ่ง นะคะ ต่อมา ขั้นที่สาม ขั้นตอนที่สาม ลบในหลักร้อยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบลบไปแล้ว ลบหลักร้อยลูก สองนี่โดนยืมไปหนึ่งใช่ไหม เหลืออยู่หนึ่ง อ่ะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ เจ็ดสิบสาม สองร้อยหกสิบสี่ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ดสิบสาม อ่ะ สังเกตไหมว่า เจ็ดสิบสาม นี้ เจ็ดสิบสาม บวกกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับตัวนี้เลยลูก เท่ากับ สองร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ ค่ะ ต่อมาเปิดหนังสือมาที่หน้า หนึ่งร้อยสาม ลูก หนึ่งร้อยสาม นะคะ ดูตัวอย่างลูก ตัวอย่างในพื้นกรอบสีเหลืองนะคะ เขาบอกหาผลลบใช่ไหมอ่า ตัวอย่างเขาให้โจทย์มา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบ เก้าสิบสอง เท่ากับช่องว่าง อ่า ตั้งเลขเลยค่ะ ตั้งเลขเลย สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบด้วย เก้าสิบสอง อ่า จากนั้นก็ เจ็ด ลบสอง เหลือ ห้า สาม ลบเก้าไม่ได้ สาม ลบเก้าไม่ได้ ต้องไปยืม สี่ มา หนึ่ง จากเดิมเป็น สาม ก็จะกลายเป็น สิบสาม อันนี้โดนยืมไป หนึ่ง สี่ โดนยืมไป หนึ่ง ก็จะเหลือ สาม นะคะ อ่า จากนั้นก็ลบเลยลูก สิบสาม ลบเก้า สิบสาม ลบเก้า เหลือ สี่ อ่า หลักร้อย สาม ลบศูนย์ เหลือ สาม ตอบตอบในข้อนี้ก็คือ สามร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะคะ อ่า มาดูอีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ เราก็ตั้งเลขให้มันตรงหลักตรงกันนะคะ ให้หลักตรงกันลูก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อ่า ศูนย์ ลบสอง ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องไปยืมมา ยืมเก้ามา ยืมมาหนึ่ง จากเดิมเป็นศูนย์ ก็จะกลายเป็นสิบ อ่า เก้านี้โดนยืมไปหนึ่ง ก็จะเหลือแปด นะคะ จากนั้นเราค่อยลบลูก สิบ อ่า สิบ ลบสอง เหลือแปด เก้า ลบห้า เอ่อ แปด ลบห้า เหลือ สาม นะคะ หลักร้อย สอง ลบหนึ่ง เหลือหนึ่ง นะคะ ตอบตอบในข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะคะ อ่า คราวนี้เขาจะมีโจทย์มาให้อยู่ แปด ข้อนะคะ แปด ข้อ เดี๋ยวครูพึ่งคิดข้อหนึ่งให้ดู อ่ะ คิดข้อแปดดีกว่า คิดข้อแปดให้ดูนะคะ หาคำตอบเติมในช่องว่าง ส่วนข้อที่เหลือให้ลูกหาเศษกระดาษมา คิดหาคำตอบเติมในช่องว่างเองนะลูกนะ อ่ะ ครูพึ่งจะคิดข้อ คิดข้อแปดนะ ข้อแปด ข้อแปด อ่ะ วางตรงนี้แล้วกัน ข้อแปดนะคะ ข้อแปดครูเพิ่งตั้งเลขเลย ตั้งเลขเลยหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ลบด้วย หกร้อยแปดสิบเก้า อ่าเจ็ดลบเก้าไม่ได้เจ็ดลบเก้าไม่ได้ครูเพิ่งยืม ยืมเก้ามาหนึ่งจากเจ็ดก็จะกลายเป็นสิบเจ็ด เก้านี้โดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือแปดอ่าจากนั้นก็ลบสิบเจ็ดลบเก้า สิบเจ็ดลบเก้าเหลือแปด แปดลบแปดเหลือศูนย์หกลบหกเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ แปด นะคะอ่าส่วนข้อที่เหลือให้ลูกหาคำตอบเองนะลูกนะ เปิดหน้าถัดไปหน้าถัดไปหนึ่งร้อยสี่ค่ะ หนึ่งร้อยสี่อ่าหน้านี้มีโจทย์มาให้สี่ข้อนะคะมีโจทย์มาให้สี่ข้อครูเพิ่งจะคิดข้อสี่ให้ดูอ่ะ ข้อสี่ ข้อสี่นะลูกข้อสี่ หกร้อยอ่ะตั้งเลขเลยหกร้อย หกสิบสองลบ สามร้อยสี่สิบสาม สองลบสามไม่ได้สองลบสามไม่ได้ยืม หกมา กลายเป็นสิบสองจากหกโดนยืมไปหนึ่งเหลือห้า สิบสองลบสามเหลือ เก้า ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง หกลบสามเหลือสามคำตอบของข้อนี้ก็คือสามร้อยสิบเก้านะคะข้อหนึ่ง สอง สามให้ลูกหาคำตอบเองนะคะ ต่อมาหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาลูกแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เปิดไปที่หน้าหกสิบสี่นะคะหกสิบสี่แบบฝึกหัดที่ สองจุดสิบเอ็ด การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายนะคะอ่ะดูตัวอย่างลูกนี่ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าหาผลลบนะคะตัวอย่างในพื้นสีเหลือง โจทย์บอกว่าสามร้อยสี่สิบแปดลบหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเท่ากับช่องว่างนะคะก็ตั้งเลขให้ตรงกันหลักหน่วยตรงกันหลักสิบตรงกันหลักร้อยตรงกันลบจากหลักร้อยมาก่อนแล้วค่อยลบหลักสิบแล้วก็ลบหลักร้อยนะคะลบจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะอ่าตั้งเลขอันนี้เขาตั้งเลขมาให้แล้วก็ลบเห็นไหมคะแปดลบเจ็ดก็เหลือหนึ่ง สี่ลบหกไม่ได้ก็ยืมมาเป็น ยืมมาเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบหกเหลือแปดค่ะสามโดนยืมไปหนึ่งก็เหลือสอง สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งค่ะ ต่ออบตอบในข้อนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอ่า คราวนี้ดู มีอยู่สี่ข้ออ่าคุณเพิ่งทำข้อสี่ ข้อสี่นะลูก แปดร้อยเจ็ดสิบลบ สี่ ร้อยหกสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยหลักสิบ อ่า หลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อย ให้ตรงกันแล้วก็ลบเลย ลบ ศูนย์ลบห้า ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ต้องไปยืมมา ยืมเจ็ดมาหนึ่ง กลายเป็นสิบ เจ็ดโดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือหกนะคะ จากนั้นค่อยลบลูก สิบลบห้า เหลือห้า หกลบหกเหลือศูนย์ แปดลบสี่เหลือสี่ ตอบตอบ สี่ร้อยห้า นะคะ ข้อหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ให้ลูกทำเองนะคะ ทำเองนะ เปิดมาที่หน้าหกสิบห้าลูก หกสิบห้า ข้อสอง หาผลลบเหมือนเดิมนะคะ หาผลลบ อ่ะ ตัวอย่างในพื้นสีเหลือง แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ลบ สี่ร้อยหก เท่ากับช่องว่างนะคะ เขาก็ตั้งเลขเลย ตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ จากนั้นก็ลบจากหลักหน่วยลูก หนึ่งลบหกไม่ได้ก็ไปยืมสี่มา ยืมมาเป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็สิบเอ็ดลบหกก็เหลือห้านะคะ สี่โดนยืมไปหนึ่งเหลือสาม สามลบศูนย์เหลือสาม แปดลบสี่เหลือสี่ ตอบตอบ สี่ร้อยสามสิบห้านะคะ อ่า ดู เขามีมาให้หกข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า คุณเพิ่งทำข้อหกก็แล้วกันนะคะ ข้อหก ห้าร้อยเก้าสิบแปด ลบ ห้าร้อยสามสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ อ่า แปดลบเก้าไม่ได้ ยืมเก้ามา เป็นสิบแปด เก้าโดนยืมไปเหลือแปดนะคะ สิบแปดลบเก้าก็เหลือเก้านะคะ แปดลบสามเหลือห้า ห้าลบห้าเหลือศูนย์ ตอบตอบในข้อนี้ก็คือ ห้าสิบเก้า อ่า ถ้ามันเหลือศูนย์ตัวหน้าไม่ต้องเอามาเติมนะลูกตัดออกไปเลยนะคะ ให้เหลือสองหลักนะคะ ข้ออื่นทำเองนะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำเองนะคะ ดูข้อหน้าถัดมา หกสิบหก ค่ะ หน้าที่หกสิบหก ข้อสาม หาผลลบเหมือนเดิม อ่า คราวนี้เขาไม่ได้ตั้งเลขมาให้แล้ว แต่เขามีช่องมาให้ ใช่ไหมคะ อ่า ครูเพิ่งทำข้อหกก็แล้วกัน ข้อหกนะคะ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบ สองร้อยหกสิบสี่ เท่ากับช่องว่าง ลูกก็ตั้งเลขเลยค่ะ ใส่เข้าไปในช่องให้มันตรงหลักมันตรงกันนะคะ อันนี้คือตัวตั้ง ตัวหน้าคือตัวตั้งนะลูก สามร้อย เอ่อ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบ สองร้อยหกสิบสี่ อ่ะ เจ็ดลบสี่เหลือสาม สามลบหกไม่ได้ยืมสี่มาเป็นสิบสาม สี่โดนยืมไปหนึ่งเหลือสามนะคะ สิบสามลบหกเหลือ เจ็ด สามลบสองเหลือหนึ่ง ตอบตอบหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสามนั่นเองนะคะ ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำเองนะคะ คนเก่ง อ่ะ งานของเราในวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ สองจุดสิบเอ็ด นะคะ ในหน้า หกสิบสี่ ค่ะ หกสิบห้า และ หกสิบหก นะคะ สามหน้า ทำให้เรียบร้อยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน เปิดย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูพึ่งสอนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทบทวนบทเรียนในวิชาต่างๆที่ลูกเรียนไปเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
What the hell is going on down there?